สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาภาษาอังกฤษกับครูณัฏฐ์นรีปัญญสินสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง Since และ For ค่ะ มีนักเรียนคนไหนรู้ไหมคะว่า Since และ For คืออะไร ถ้ายังไม่รู้เราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ คือคำว่า since Since นะคะมีความหมายว่าตั้งแต่ค่ะ เราจะใช้เพื่อบอกจุดเริ่มต้นของเวลา ใช้บอกเหตุการณ์ที่เริ่มต้นตั้งแต่อดีตที่ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ต่อไปนะคะคือคำว่า for มีความหมายว่าเป็นเวลาค่ะ เราจะใช้เพื่อขยายว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นใช้เวลามาเท่าไหร่แล้ว เป็นการบอกช่วงเวลานั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้ since และ for นะคะว่า since ใช้กับอะไรได้บ้าง ส่วน for ใช้กับอะไรบ้าง เรามาดูกันที่ตารางสีฟ้ากันค่ะ คือคำว่า since ตัวอย่างแรกค่ะ since last Christmas ก็คือตั้งแต่คริสต์มาสที่แล้ว ต่อไปคือ since 1994 ก็คือตั้งแต่ปี 1994 ต่อไปคือ since the end of summer ก็คือตั้งแต่ปลาย summer ที่แล้ว ปลายฤดูร้อนที่แล้วนั่นเองค่ะ Since Monday ตั้งแต่วันจันทร์ Since last hour ก็คือตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว และตัวอย่างสุดท้ายคือ since 9 o'clock ก็คือตั้งแต่ 9 โมงนะคะ ต่อไปเรามาดูที่ตารางสีเหลืองค่ะ ก็คือ for นั่นเอง for สามารถใช้กับอะไรได้บ้างก็คือ for one month เป็นเวลา 1 เดือน For more than 9 months เป็นเวลามากกว่า 9 เดือน For 15 days เป็นเวลา 15 วัน For 20 minutes เป็นเวลา 20 นาที For a long time เป็นเวลานานแล้ว และสุดท้ายคือ for 2 hours เป็นเวลา 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ประโยคของ since และ for นะคะ เรามาดูที่ตารางสีฟ้าค่ะ for ตัวอย่างแรก My family have been living in New Zealand for 5 years ก็จะแปลได้ว่า ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ที่นิวซีแลนด์มาเป็นเวลา 5 ปีแล้ว ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ Jane has cleaned the house for 2 hours ก็คือเจนได้ทำความสะอาดบ้านมาเป็นเวลา 2 ชั่วโมงแล้ว ส่วนตัวอย่างสุดท้ายได้แก่ I have studied English for 6 months ก็คือฉันน่ะได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษมาเป็นเวลา 6 เดือนแล้วนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูกันที่ตารางสีเหลืองนะคะ ก็คือ since ตัวอย่างแรกค่ะ I have been living here since 1999 ก็คือฉันได้อาศัยอยู่ที่เนี่ยมาตั้งแต่ปี 1999 แล้ว ตัวอย่างที่ 2 Jenny has been waiting for her mom since winter ก็คือเจนนี่ค่ะเขาได้รอคุณแม่ของเขาตั้งแต่ฤดูหนาวแล้ว ตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ He has been writing this book since last week. เขาได้กำลังเขียนหนังสือเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับบทเรียนเรื่อง Since และ For ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ